ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธ วัดเวฬุวันตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา มันอ่อนเราก็บำรุงมันเข้าไป ตาหูจมูกลิ้นกายใจมันอ่อน อินทรีย์หกมันอ่อน มันไม่แก่กล้า เราก็เลยไม่ได้ยิน เราก็เลยไม่เห็น ไม่เห็นว่ามันเป็นโทษ ไม่เห็นว่ามันเป็นภัย ไม่เห็นว่ามันเป็นเวร ไม่เห็นว่ามันเป็นบาปเป็นกรรม สร้างบาปสร้างกรรมกันทั่วทุกหย่อมหญ้า
ทำงาน ทำงานเป็นทาสแรงงาน เมื่อเป็นทาสแรงงานก็ ไม่คิดที่จะพัฒนาตัวเอง ไม่คิดที่จะ ใช้คำว่าปฏิวัติตัวเอง เพราะถ้าหากเราปล่อยไปตาม ลมพัดลมเพ ปล่อยไปตามเรื่อง ก็แล้วแต่ใครจะทำอะไรก็ได้ สุดท้ายมาก็มาเดือดร้อนกัน มาขอรับบริจาคเลือด ขอรับบริจาคไอ้อะไรตัวอะไร แล้วคนที่ได้ผลประโยชน์ไปไหนหมด คนที่เอาผลประโยชน์ คนที่ได้ผลประโยชน์จาก เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า จากอุทยาน คนที่ได้ผลประโยชน์ไม่เห็นมาเสียสละอะไรเลย แล้วก็มาหาแต่เลือดกับปู น่าสงสารปูนะ เลือดก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้ว เขาก็มารีดเอาอยู่นั้น เรามองดูโลกโดยทั่วไป ผู้เจ้าถึงว่าไม่น่าลื่นลม โลกสันนิวาตอันนี้มีแต่เอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกัน มันเป็นยุค ยุคที่ผู้เจ้าสร้างบารมีด้วยปัญญา ถ้าเป็นยุคที่ผู้เจ้าสร้างบารมีด้วยศรัทธา ห้าสิบห้าสิบ ถ้าเป็นยุคที่ผู้เจ้าสร้างบารมีด้วยวิริยะ อันนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครที่อยากจะเอารัดเอาเปรียบใครทั้งหมดในโลก เพราะตัวเองก็พอกิน มีกินมีใช้มีสอยแล้วก็ไม่กระตือรือร้น รอเวลาที่จะสุกงอม แล้วก็จะออกประพฤติธรรมเท่านั้น รอเวลา จะอยู่ในสังสารวัฏไประยะหนึ่ง แล้วก็จะออกประพฤติธรรม นั่นในยุคที่ผู้เจ้าสร้างบารมีด้วยวิริยะ แต่เรามาเกิดในยุคนี้เป็นสังสารวัฏในยุคที่ผู้เจ้าสร้างบารมีด้วยปัญญา มีแต่การเอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกันอยู่ มีแต่ว่าใครมือยาวสาวได้สาวเอา นี่เป็นยุคของผู้เจ้าสร้างมีบารมีด้วยปัญญา พวกเราก็จะไปเป็นทาสแรงงานเขา ไปเป็นเบี้ยเขา แทนที่เกิดขึ้นมาแล้วจะคิดถึงเรื่องที่จะต้อง ถีบตัวออกจากสังสารวัฏอันนี้ เพราะเรามีโอกาส ที่จะถีบตัวออกจากสังสารวัฏอันนี้ไปได้ บำรุงศรัทธา สันทะวิริยะสกิตตวิมังสา ศรัทธา วิริยะสติสมาธิปัญญา มันอ่อนเราก็บำรุงมันเข้าไป อินทรีย์หก ตาหูจมูกลิ้นกายใจ อินทรีย์มันอ่อนเพราะเรามองเห็น ตามันบอด ตามันผ้า มันมองไม่เห็นหูมันไม่ได้ยิน เขาเข่นฆ่ากันอยู่ทั่วบ้านทั่วเมือง หูมันก็ไม่ได้ยิน ตามันก็มองไม่เห็น ตาหูจมูกลิ้นกายใจ อินทรีย์หก มันอ่อนมันไม่แก่กล้า เราก็เลยไม่ได้ยินเราก็เลยไม่เห็น ไม่เห็นว่ามันเป็นโทษไม่เห็นว่ามันเป็นภัยไม่เห็นว่ามันเป็นเวร ไม่เห็นว่ามันเป็นบาปเป็นกรรม สร้างบาปสร้างกรรมกันทั่วทุกหย่อมหญ้า แต่พอเวลาภัยพิบัติมันมาที่บัดนี้ มันเกิดจากอะไร ภัยพิบัติมันก็มาคิดบัญชีธรรมชาติมันก็มาคิดบัญชี ในเมื่อธรรมชาติมาคิดบัญชีแบบนี้ก็ไม่มีทาง ต้องยอมรับ ฉะนั้นสังสารวัฏอันนี้เราจะต้องทำความเข้าใจกับตัวของเรา ถ้าหากเราไม่ทำความเข้าใจเราก็ ก็ดูขอรับบริจาคเลือด ขอรับบริจาคสิ่งของ ก็ปูทั้งนั้นเลย มาเอาเลือดกับปู แล้วคนมีอันจะกิน คนมีที่มีทางเคยบริจาคอะไรไหม คนมีทรัพย์สมบัติมากมาย บริจาคอะไรบ้าง หรือพวกนักการบ้านการเมืองบริจาคอะไร แล้วก็ไปเขียนกฎหมายกำจัดไว้ว่าห้ามบริจาคเท่านั้นเท่านี้ แต่คนอื่น นั่นคือวิธีการคิดของผู้ที่ เอาเปรียบชาวบ้าน ฉะนั้นพระเจ้าถึงว่าไม่น่าลื่นลม ไม่ใช่เราจะพูดเพื่อ อย่างอื่นนะเราพูดเพื่อให้เห็นภัยของวัฏฏะ เราเอามาพูดนี่เอามาพูดเพื่อให้เห็นภัยเท่านั้น ให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่พวกเราต้องเดือดร้อน ในการเกิดของเราขึ้นมามันมีแต่ที่จะต้องมาเอารัดเอาเปรียบเรา มาลอกเนื้อเถือหนังกันอยู่อย่างนั้น นั่น นี่ขนาดเกิดเป็นคนนะนี่ถ้าเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานยิ่งแล้วเลย ดูอย่างต้องอพยพ อย่างน้ำท่วมก็ต้องอพยพสัตว์เดรัจฉาน นี่เกิด ภัยพิบัติทาง ความขัดแย้งทางกองกำลัง อันนี้ก็ต้องอพยพสัตว์เลี้ยง ไปอพยพทันก็ทันไม่ทันก็โดนปืนตาย นั่น เห็นไหม ยิ่ง ลูกหมาลูกแมวผูกไว้ พอน้ำหลากมาก็พอดี <laughs> ไปไหนไม่ได้เชือกไม่ขาดตาย ลูกหมาลูกแมว คนมีหมาเป็นลูกมีแมวเป็นลูกนี่พ่อมันเป็นยังไงวะ แม่มันเป็นยังไง พอมีลูกเป็นหมาเป็นแมว มีอีเกเรื่องหนึ่ง นางวันทอง ออกลูกเป็นหมา เนนมันพูดมันมันจำได้คำเดียวนะ ว่าอีวันทองออกลูกเป็นหมา เขาเล่นอีเกกันอยู่ในตลาด เนนมาเล่าให้ฟังตอนเช้า โอ้มันฟังตลอดคืนเลยเหรอ ผมมันนอนไม่หลับนี่ต้องนั่งฟังมันทั้งคืน จับความได้อันเดียวว่าอีวันทองออกลูกเป็นหมา ก็มาเห็นทุกวันนี้ อันนั้นมีในในในนิทาน แต่มาเห็นทุกวันนี้เขาจูงลูกเขาจูงหมาจูงแมวไปเป็นลูก ไม่ได้คิดว่า เราเป็นทาสแรงงานเขา เรามีหมาก็เป็นทาสหมาเรามีแมวก็เป็นทาสแมว เราต้องหาอาหารการกินให้เขานั่น มันยังไม่รู้ตัวเลยว่าเราเป็นทาสเขา ใช้งานเขาได้มากมายแค่ไหน แล้วตอนสุดท้ายมาบัดนี้พอมัน เป็นโรคพิษสุนัขบ้ามา มันกัดเจ้าของก็ตาย มีพระเถระหลายองค์หมาเจ้าของที่เลี้ยงไว้มันกัด เจ้าของก็ตาย ได้ยินแต่ข่าวแล้วเราฟังแต่ได้ยินข่าว พรรคพวกเขามาพูดให้ฟัง ว่า พระเถระรูปนู้นรูปนี้ถูกหมากัดตาย โอ้หมาเพิ่นมาจากไหน ก็หมาที่เพิ่นเลี้ยงไว้นั่นแหละนั่น ฉะนั้นอันที่เอามาพูดนี่ไม่ได้ว่า จะพูดเป็นอย่างอื่นพูดเป็นให้เห็นภัยของวัฏฏะ เป้าหมายต้องการให้เห็นว่า วัฏฏะอันนี้มันเป็นอยู่อย่างนี้ พุทธเจ้าพูดมาก่อนแล้วนะ เรื่องภัยของสงครามก็ดี เรื่องภัยจากอุทกภัยก็ดีจากวาตภัยก็ดีจากอัคคีภัยก็ดี พุทธเจ้าพูดมาก่อนแล้ว อย่างภัยจากน้ำท่วมผู้เจ้าก็พูดมาก่อนแล้ว ที่เรียกว่าอุทกภัยหรือวาตภัย หรือภัยจากแห้งแล้งอย่างเมืองไผ่สาลีหรือเมืองเวสาลี เคยมีมาก่อนแล้วทั้งนั้น ถึงได้สวดมงคลสูตร เมืองไผ่สาลีนี่ พระสัพพคีบุตร จำพรรษาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ของเมืองไผ่สาลี พระสารีบุตร จำพรรษาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง พระสัพพคีบุตรนั้นมี มีจำนวนพระอยู่สามสิบรูป ฝ่ายพระสารีบุตรแยกออกจากคณะสงฆ์ จากลูกศิษย์ของตัวเองไปอยู่จำพรรษาองค์เดียวปีนี้ บอกว่าเราอยากจะไปลองดูอยู่เมือง ในข่าวเขาว่ามันฝนไม่ตกมาสิบสองปี พระสารีบุตรก็เลยขอแยกออกจากหมู่คณะ เพื่อจะไปโปรดคนในเมืองไผ่สาลี บิณฑบาตพอประทังชีวิตได้ เริ่มแสดงธรรมเรื่องมงคลสูตร โอ้มีคนเลื่อมใสศรัทธาบ้างตามสมควร พอสุดท้ายมาก็ ภายหลังมาก็ พอออกพรรษาแล้วก็เดินทางจากเมือง ไผ่สาลีไปหาผู้เจ้าที่เชตวัน พอไปถึงผู้เจ้าผู้เจ้าถามว่าโอ้โห ท่านมหาเสนาบดีนี่ไปจำพรรษาที่ไหนมา เหลือแต่หนังหุ้มกระดูก คือซูบผอม เห็นพระสารีบุตรมาตกใจเลยว่าซูบผอมมาก โอ้ไปจำพรรษาที่เมืองไผ่สาลีมา โอ้มันเป็นยังไง โอ้ยฝนไม่มีหยาดมาแม้แต่เม็ดเดียวมาสิบสองปีแล้วดูที่ฝนไม่ตกมาสิบสองปีมันจะเป็นยังไง ไม่ว่าแต่ หญ้าเย่ออะไรป่า เล็กป่าน้อยเลยแม้แต่ต้นไม้ใหญ่ๆก็ยังตาย ผู้คนก็ตายเป็นจำนวนมาก สัตว์เลี้ยงก็ตายเป็นจำนวนมากเพราะไม่มีน้ำกิน อดน้ำ ผู้คนก็เริ่มเลื่อมใสศรัทธาในการแสดงธรรมในมงคลสูตร อีกฝั่งหนึ่งบัดนี้ พระสัพพคีบุตร จำพรรษาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง อาจารย์ก็เลยแสดงธรรมด้วยการยกย่องสรรเสริญซึ่งกันและกัน คนทำบุญใส่บาตรพีหนึ่งก็จะได้เป็น พระโสดาสกิทาคาอนาคา พระสงฆ์องค์นี้ก็กำลังแสดงกำลังปฏิบัติธรรมเพื่อจะได้ ทำลายตัวสังโยชน์เบื้องต่ำเบื้องบนอะไรก็ว่าไป แล้วแต่จะพูดส่งเสริมคุณธรรมซึ่งกันและกัน ซึ่งไม่มีในตัว แต่เพื่อความเอาอยู่รอด ให้คนเลื่อมใสศรัทธาเพราะมีคนมาทำบุญใส่บาตร อ้วน เหมือนกับหมู อ้วนพีดีงามเปล่งปลั่ง บัดนี้พอออกพรรษาแล้วก็จะไปหาผู้เจ้าเหมือนกัน แต่บัดนี้ไปมันไปด้วยหมู่คณะใหญ่ ก็เลยเดินทางช้า พระสารีบุตรเดินองค์เดียวก็ไปถึงก่อน พวกนี้ก็ไปถึงที่หลัง พอไปถึงผู้เจ้าก็ถามถึงว่าพวกท่านไปจำพรรษาที่ไหนมา จำพรรษาเมืองไผ่สาลี โอ้ เป็นยังไงว่าฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลหรือไม่ตกต้อง พระสารีบุตรมาเล่าหมดแล้ว เอาแล้วทำไมถึงเรื่องอาหารการฉันเป็นยังไง ถามถึงสารทุกข์สุขดิบ ก็พอมีฉัน ด้วยการพูดส่งเสริมคุณธรรมซึ่งกันและกัน ส่งเสริมพวกอุบาสกอุบาสิกาที่มาทำบุญใส่บาตร จะได้เป็นพระโสดาสกิทาคาอนาคา สุดท้ายมาก็ ผู้เจ้าพูดประโยคเดียวสั้นๆว่าพวกโคคะบุรุษ พระสงฆ์ยี่สิบเก้ารูปสลบ จากคำพูดของผู้เจ้าว่าโคคะบุรุษ วิสัญญีพาส ไม่คิดว่าอาจารย์จะพาพูดอย่างนั้นมันผิด ทำผิดวินัย ผิดข้อปฏิบัติ อาจารย์มีทิฏฐิมานะมาก แต่พวกพระเหล่านั้นเขาก็ ฟื้นกลับมา ผู้เจ้าก็เทศโปรดด้วยอนุบุพพิกถา ศีลกถาภาวนากถาอริยสัจสี่ ยี่สิบเก้าองค์รู้สึกว่าจะได้เป็น ได้มรรคผล ฝ่ายอาจารย์ได้ทิฏฐิอันใหญ่หลวง นั่นมันเคยมีมาก่อน ฉะนั้นถึงว่าการปฏิบัติ ที่เราจะทำให้แจ้งในสัจธรรมทั้งสี่ เราจะพรรณนายังไงเรื่องภัยของวัฏฏะ ที่เราจะเห็นที่เราจะเกิดความสลดสังเวช ที่เราจะเห็น ว่ามันเป็นภัยจริงๆที่จะมาถึงตัวเรา ถ้าเห็นว่ามันเป็นภัยจริงๆที่มันจะมาถึงตัวเรานะภัยเหล่านี้ แถมเข้ามาภัยในกายของเราบัด ที่เกิดความไม่สมดุลในธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ลมก็ไม่สมดุลไฟก็ไม่สมดุล เดี๋ยวไฟก็กำเริบเดี๋ยวลมก็กำเริบ ตอนนี้อาตมากำลังศึกษาวิชาแขนงหนึ่ง ปรับอุณหภูมิให้อยู่ที่ ยี่สิบห้าองศาหรืออยู่ที่ยี่สิบหกองศา อยู่ที่ยี่สิบเจ็ดองศา ปรับอุณหภูมิให้อยู่ที่ยี่สิบเจ็ดองศา เอ๊ะ นอนได้ดีขึ้น นอนได้ สามสี่ ชั่วโมงได้ ไม่ลุกไม่ลุกทุกชั่วโมง จำวัดได้ดีขึ้นได้สามชั่วโมง ปรับอุณหภูมิในห้อง ถ้าเรานอนอยู่ห้องเย็นๆอากาศยี่สิบสององศา ยี่สิบองศานี่ ลองศึกษาดูเออเข้าท่าวิธีการศึกษา จากธรรมชาติ นอนหลับสนิท
ร่วมทำบุญถวายปัจจัยสนับสนุน โครงการของหลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธได้ที่ ธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง